ครับ ผมเซฟพีครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งใน GoldenSpatula 15.4 อีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปทีๆหน่อย เพราะว่า มีสต็อกไว้เยอะ กลัวว่า patch จะเปลี่ยนครับ ก็เลยรีบหน่อย ให้มันลงกันเยอะๆหน่อย เพราะว่าสต็อกมีเยอะครับ ช่วงนี้เล่นแล้วมีสต็อกไม่หยุดเลย เล่น GOT แล้วมีสต็อกครับ เพราะว่ามัน เล่น <laughs> เล่นได้หลายเกมแล้วครับ ผมก็เลยแบบว่าโอเค เล่นเยอะๆหน่อย แล้วก็เอาอะไรที่น่าสนใจมาลงเป็นสต็อก แล้วก็มีหลายเกมมากที่มี potential ในการลงคลิป ซึ่งเยอะจริงๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ก็มี potential มากๆ ก็เลยก็เหมือนเดิม ก็เลยเอามาลงนั่นเอง <coughs> เรียบง่ายมาก ตรงนี้ผมก็ปกติครับ ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปทุกครั้งว่าซิกมาทีไรก็จะบอกว่าขายทิ้งไปเถอะ มันไม่ได้ใช้หรอกครับ มันมีโอกาสได้ใช้แต่มันน้อยมาก ห้องนี้เป็นห้อง augment เร็วขึ้นนะ พื้นฐานของ augment ห้องเร็วขึ้นคือ มักจะเป็นห้องที่เพื่อ reroll ครับ หรือจะมีอะไรเวอร์ๆพวกฮีโร่คอมฮีโร่ก็มีครับ เพราะพื้นฐานก็พยายามถือตัวละครพวกนั้นไว้เนาะ เรียบง่ายมาก ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับ ผมก็ขอพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากกับช่องผมก็คือ อยากให้คุณกด sub กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ กดไลค์ด้วย กดคอมเมนต์ได้ ถ้าคุณมีความคิดเห็นอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับ creator อย่างผม และก็จำเป็นต้องขอเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้อยากพูดก็ตาม แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะ ผมจะมา run เพจมากขึ้นในเพจ Facebook เนาะ ให้มีโพยให้มีหลาย ๆ อย่างที่relate กับตัวของคอนเทนต์ที่ผมมีในช่องเนาะ จะได้ ติดตามกันไปเรื่อย ๆ ขอบคุณมากครับผม โอเคครับ augment อันแรกเนาะ จะเป็น Haste Bow Good for Something แล้วก็ Latent Force พื้นฐานแล้วเนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วว่า Latent Force มันโกงเพราะอย่างที่พูดไปแล้วว่า Artifact มันเก่ง เพราะฉะนั้น Haste Bow เนี่ยไม่หยิบอยู่แล้ว เพราะว่ามันได้เงิน โอเค มันมี choice ที่มันได้เงินก็โอเค แต่ว่าถ้าเลือกกัน 2 อัน ผมเลือก Good for Something มากกว่าเราเล่น Full Sack ไปเลยก็ได้ แล้วไปเล่นพวก Reroll Stage 2 เราจะเห็นอยู่แล้วว่าผมเล่น Reroll Stage 3 ได้ แต่ปัญหาก็คือเนี่ย augment เรามารัวๆ1 2 3 เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยคิดว่าการหยิบเงินจะดีขนาดนั้น เพราะว่า augment เงินมาเร็วค่อนข้างเยอะ มันจะมี augment มารัวๆ เพราะฉะนั้นพื้นฐานก็เลยไม่หยิบเนาะ รีออกมา 2 อัน แล้วก็ได้เป็นตัวของ i f n I และ Chaotic Chaotic โอเค ถ้าเราเล่นพวก Malphite เล่น The Crew อะไรนี้ดูดี เพราะว่าเรามีตัวละครที่ต้องอัปเกรดเยอะมากเยอะแบบเยอะเวอร์ ก็เป็นพวก Malphite แหละครับ The Crew ปกติหรือ The Crew Protector ก็พอคุย Protector Sniper นั่นแหละ พอคุยเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกัน 3 choice ยังไงผมก็เลือกเป็น Latent Force เพราะว่ามีเอาที่ดูดีมากๆหลายอัน โดยเฉพาะถ้าคุณมี knowledge ในการเล่นพวก หลาย ๆ comp เนี่ย เราจะเล่นมันพวกนี้ค่อนข้างง่ายเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีบอร์ดให้เล่น ไม่มีอะไรให้ถือก็เลยขายทิ้งแล้วก็เวลแล้วก็ลง Protector ก็ได้ เรียบร้อย ถึงว่าผมมี luck อยู่ แต่ก็ยังไม่น่ารีบลงหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย what I say man what I say โฟฟอนโอเคครับ <laughs> ไอ้นี่ผมถือซอกไว้ครับ ถือทำไมไม่ลงวะ มี3โฟร์เฟเตอร์ไม่เป็นไรครับใช้ไป ถือนะครับ ถือคาริต้าหน่อย พิมพ์ ถือคาริต้า โอเค เดี๋ยวมี augment มารัวๆเร็วเลยคลิปนี้ง่ายเลย อธิบายเร็ว มา Cloning Facility ผมจะพูดถึง Cloning Facility ง่ายๆ คือเป็น combat ที่โอเค ถ้าเรามี 2 ดาว เกมนี้ผมไม่มี ก็ไม่หยิบแน่ๆ Go for Dummy จริงๆ แล้วพอโอเค ถ้าจะมีเสาแต่ผมไม่มีเสา ผมโอเคในการหยิบ Go for Dummy แต่ว่ามันจะเป็นบอร์ดที่ดูน่าสนใจนิดนึงสำหรับผมก็คือแบบมอไฟ yes มอไฟจินดูโอเค แต่ผมไม่ได้หยิบมอไฟก็เฉยๆ น่าจะรีทิ้งครับ2อัน แต่ว่าอันขวาผมพอหยิบได้เพราะว่าไออันแรกๆยังพอคุยอยู่กับโกเดเซนี่ต่อมาผมได้เป็น Double Trouble เคยบอกแล้วโกงมาก แต่ก็น่าจะ ไปราคาไซยาราคาตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบเล่นไซยาราคาเท่าไหร่ผมทำตัวของ ตัดเลือดไปแล้ว ก็โอเคแหละทำได้แต่ว่าไม่ค่อยเป็น choice ที่ชอบเท่าไหร่ Aim for the Top เป็น augment ที่โอเค แต่ผมไม่ค่อยชอบแล้วกัน ผมคิดว่ามันมีหลาย augment ที่กินมันขาดมากกว่า ผมเลยไม่มักจะไม่สนใจ Aim for the Top มากเท่าที่ควร มันเป็น augment นึงที่คนพูดว่าแบบเก่งในขั้นแบบ A tier กับคนที่บอกว่านี่คือ augment ที่แย่สุดในเกมครับ เพราะผมจะไม่พูดว่ามันแบบมันเก่งหรือมันอ่อนเพราะผมไม่รู้ ผมไม่เคยกด augment นี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าหยิบเท่าไหร่ รู้สึกว่าแบบถ้าแพ้แล้วก็เล่น augment อื่นไหมมันมี augment ที่เล่นแพ้ได้ดีกว่า แต่โอเค ถ้าสมมติเราชนะส่วนกันว่าตอนที่เราชนะ การที่ชนะเราได้อะไรกลับมา ซึ่งดูดีได้ไอเทมมาถือว่าดีมาก เพราะว่าไอเทมใน TFT ถือว่าสำคัญมาก GS GS ด้วยก็ TFT GS เหมือนกันนั่นแหละ มันใช้ของแล้วของเนี่ยมันเยอะ มันต้องการหลาย comp มากที่ได้ของ เพราะฉะนั้นพื้นฐาน โอเคมากนะ Aim for the Top แต่ผมไม่น่าจะเลือก ผมจะเลือกเป็น Go Destiny จะได้เป็นตัวของแก๊งเดิมครับ แก๊งมิงเบอร์เบดโมกูเมลแล้วก็ Go Character choice ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายว่าเล่นอะไรได้บ้าง ตรงนี้ผมคิดว่ายังไงผมก็ไม่มองแกบเบอร์เพราะแกบเบอร์ผมจะเล่นในกรณีที่ผมกุนซูเท่านั้น ก็เหลือแค่โมกูเมลกับ Go Character ถ้าสถานการณ์ปัจจุบันผมคิดว่าโมกูเมลน่าจะ flex สุด แต่ถ้าไม่ flex หน่อยก็หยิบ Go Character มาก็โอเคครับไม่ได้เป็น choice ที่แตกต่างขนาดผมมีไอเทมแท้งผมจะไม่ค่อยมองโมกูเมลขนาดนั้นซึ่งคุณจะได้เห็นว่าถ้ามันมีไอเทมแท้งคุณจะเห็นว่าเป็นยังไง เพราะว่ามันก็จะไม่ได้ฟาร์มเงินจริงๆคุณจะได้เห็นอยู่แล้วนะเราไม่มี2ดาวเราไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งโมกูเมลจะช่วยเราไม่ได้เลยเห็นไหมหายไปเลยไม่ได้เงินเลย เทียบกับถ้าเราได้ Go Character ตัวนี้เอาชนะไฟด้วยนะ เพราะพื้นฐานก็คือตาม อันนี้ไม่ได้รอบสามอันนี้เอาไม่ในรอบ3นะครับผมจะมีไทนิไททันมี Preparation แล้วก็มี Call Shot ผมไม่มอง Preparation เพราะว่าผมเล่นไปแล้ว ไม่ได้คิดว่าบอร์ดที่จะดีตอนนี้มีอะไรบ้าง ยังเป็น choice ที่ดีเพราะว่าเราเล่น reroll เนาะเล่น reroll เราจะเล่น Preparation ได้ไทนิไททันโอเค Call Shot ไม่ดีเพราะผมไม่มีบอร์ดที่ดี เพราะซ้ายกับขวาผมตัดทิ้งแน่ๆเรียบร้อยซ้ายขวาตัดทิ้ง กลางยังพอคุยแต่ก็อาจจะไม่กดในอนาคตอยู่ดี ก็น่าจะรีเหมือนกันแล้วก็รีทิ้งหมดเลยเหลือแพเชียนครับ จริงๆเมื่อกี้จะมีตัวของ Underdog Underdog มันต้องได้ reroll แต่ reroll ที่ผมรู้สึกว่ามันดีในนั้นก็น้อย รีบแพเชียนมาแทนที่จะแบบไม่ต้องกดซื้อได้ซื้อเรียบร้อยเลยครับ เพราะว่ามาทุกตัว ก็ขายซื้อเคต้ามาก่อน เผื่อว่าสักอย่างหนึ่ง น่าซื้อ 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 <laughs> น่าซื้อ น่าจะซื้อ โอ้ช่างแม่งละ แล้วจะบอกไม่ได้2ดาว โอเคเล่น2ดาว อย่างรอบตัวไปนะพีม <laughs> โอ้ยเฮียเล่น4ซ็อก yeah it's fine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  bro I don't get it ได้ยินไหมครับ ได้1ทีครับ โอเคอยู่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ เงินก็ไม่พอไอ้หนูโอเคครับอัพเวล ตัวนี้น่าไปซ็อกแล้วสับผมก็คือผมกลางเข้าไปซ็อกแล้ว จริงๆแล้ว choice เนี่ย มีหลาย choice อยู่ที่ไปเล่นได้แต่ก็ ไม่รู้สิ <laughs> ไม่รู้สิ ได้เป็นต้านเวทเนาะ เอาเป็นของแท้งให้มันครบก่อน มันจะได้ฟาร์มเงินครับ ผมต้องการเงิน ผมอยากเป็นคนรวย ห้องนี้มันจนมาก เพราะมันเป็นเงินทองเงิน augment ตอน stage 2มันคือมันโคตรจนแล้ว แล้วผมต้องเล่นแพเทียนด้วย เพราะอยากจะรวยครับ อยากเป็นคนรวยในวันนี้ ไม่รวยวันนี้แล้วรวยวันไหน ได้เงินหรือเปล่ายังไม่น่าได้เลย เรียบร้อย เจอบอทไม่ได้เงินอีก เจริญพรละ เก็บ roll ครับ อันนี้คือ augment หนึ่งที่เก่งที่สุดในเกมเนาะ Patience is Virtue เป็น augment สับ fast 8ที่โหดมาก มันให้เยอะเกินจริงๆครับ มันจะมี choice ที่แบบใกล้ๆเคียงกัน แต่มันแบบ choice ที่ใกล้เคียงกันคือแบบ augment ทองอะครับ <laughs> augment ทองอะที่มันพอๆมัน augment ทองอะ แต่ข้อเสียมันคือเราซื้อตัวละครยากเนาะ เพราะมันจะเป็นบอร์ดที่เราต้องเล่นเพื่อแพ้ แล้วบอร์ดหนึ่งที่เล่นเพื่อแพ้เก่งที่สุดคือบอร์ด Sorcerer ครับ <laughs> ครับผม เพราะว่าบอร์ด Sorcerer จะมี cap ที่สูงครับ เราไปเล่นเกวน2ดาวได้ เราไปเล่นบรอม2ดาวได้ มีหลายตัวละครมาก มีเคซันเต้2ดาว choice มันเยอะในช่วงเวล8เวล9เนาะ มันเลยเป็นบอร์ดที่ cap สูงสุดและถ้าเราพูดถึงบอร์ดเพื่อแพ้ แล้วเวล8เราเก่งได้ด้วยนะ เราเล่นคาม่าเราก็เก่งแล้ว ไม่มี augment แล้วคุณอาจจะสงสัยว่าไม่มี augment แล้ว ผมใช้ไปช่วงนิดนึงเพราะว่าอยากได้ตัวละครเนาะ ก็ roll นิดนึง roll ไปยังวะ <laughs> ไม่ roll ไม่ roll ไม่รู้แต่รู้ว่าได้ตัวละครมาละครบ ก็ชิวๆแล้วน่าจะนั่งนิ่งๆไปเรื่อยๆนี่น่าจะไม่ซื้ออาริหรือเปล่า ไม่ซื้อหรือเปล่า ไม่ซื้อไม่ซื้อจะไปซื้อทำไม เก็บ roll ไว้ครับ อยากได้ roll เยอะๆเราจะได้ขึ้นเวล8ลง คาม่า2ดาวแล้วพวกนั้น2ดาวได้อย่างสวยงามเนาะ แพ้ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็น choice ที่หยิบเกาะหรือเปล่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวดูเป็นเคซันเต้ถ้าคุณไม่รู้เคซันเต้เป็นหนึ่งตัวละครที่ถือไอ item เนี้ยดีที่สุดแล้วพอเราพูดถึงว่าเราอย่างนี้เราไปเล่นซอกเนาะเราต้องดู choice ของ item ที่เรามีอยู่ Augment เรามีเป็นตัวของโอโกเมลกากอยใช่ไหมมีฟาร์มเงินโอเคอยู่ แล้วเรามีตัดเลือดตัดเวท เพราะฉะนั้นพื้นฐานเราต้องดู choice ที่เราเล่นได้ ถ้าตรงนี้เราเป็นตัวของมอสฮาได้โอเคครับ แต่ว่าเราไม่มีนะ ไม่มีตัวของจิว เพราะเราก็ไม่น่ามี choice นั้นเขาเลือกคอไม่ได้เลยเป็นของ AD เราเล่น AP อยู่ไม่เอาทิเตอร์แก๊สพอคุย แต่ว่า จะไปเก่งตอนบรอมอะครับ เคยเล่นในกรณีที่เป็นตัวของจาวันโฟ2ตัว แต่ว่าไม่ได้ stun 2ตัวอยู่แล้วครับ เคยเล่นหลายรอบแล้วมัน <laughs> อย่าเล่นดีกว่า Indomitable เนี่ยพื้นฐานถ้าคุณได้ดู stat เนี่ย มันจะโกง แต่เพราะที่มันโกงคือเพราะว่ามันออกมาฟรี มั้ง ในคิโตกบิดเนาะมันเลย stat ดีมากๆ choice ตัวนี้ก็เป็น safe focus ชัวร์เนาะเพราะว่า ได้ item แล้วก็ได้เล่นหลายอย่าง ก็ตามนั้นไป โอเค ผมน่าจะลงเป็นเคเนเต้แล้วถอดของไอ้นี่ทิ้ง ใช่ ขายทิ้งเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ขายทิ้งได้ครับขายทิ้งได้ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ตกใจ ตกใจตัวเองว่าไม่ใช่ของทิ้ง มีถอดของแม่งก็ โลภเนาะคนเรา มีถอดของจริงๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นผมคิดว่าผมจะไม่ถอดของเพราะว่าผมมี choice ในการถอดของน้อย Resistance ดีสุดครับ Unstoppable พอคุยนะแต่ Resistance เก่งสุด เพราะว่ามันจะยิ่งลด damage ที่มีอยู่เห็นไหม มีลดการทนทานอยู่แล้วแล้วจะมีทนทานเพิ่มอีกเก่งมากเนาะ คือที่ผมพูดอย่างนี้คือจริงๆอะผมมองตรงนี้อยู่คือผมมีโอกาสถอดของเยอะมาก คือตรงนั้นผมมีโอกาสต้องถอดของเทนเต้ถอดของลักถอดของอาริเพื่อไปเล่นคาม่าใช่ไหมผมก็เลยมองว่าขายทิ้งเลยดีกว่า เพราะว่าจริงๆผมมีชินเฉารอ แต่ choice มันดูไม่ดีครับผมพูดตรงๆเลยคือการที่เราถอดของได้ก็ถอดไปเถอะ ถ้ามันไม่เวอร์เกินไปก็ถอดไปเถอะ นี่ก็ถือไป2ตัวเนาะ ถอดไปแล้วโทษทีตกใจ <laughs> ขายทิ้งเลย เจริญ นั่นแหละครับ พื้นฐานเรารู้อยู่แล้วนะ บอร์ด6ซ็อกเนี่ย เราจะเล่นสเวนเป็น2ดาวมากกว่าจาวันโฟเนาะใครเล่นจาวันโฟ2ดาวถือของจริงๆมันเฉยๆมากจาวันโฟไม่ใช่ตัวละครที่ถึกแล้วถ้าเราคิดง่ายๆ ในอดีตมีตัวละครประเภทนี้เยอะมาก จะมีแค่ตัวละครเดียวมั้งที่แหกกบฏที่ควรจะเป็นก็คือตัวละครที่ชื่อว่า อีลิสเซตเท่าไหร่เซต13หรือเปล่า12 13นี่แหละครับ มันเวอร์มากครับเพราะว่ามันโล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 โอ้โหโลเร็วเหลือเกิน ขอลดเวลาให้โลให้เวลาดูโลเลยครับ เดอะฟาสตึ๊ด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 ลงไม่ทันครับโลขามาไม่ทันโลต่อ ถือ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 ให้หมดถือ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  มันล้วงหลังผมครับผมจำฝังใจมากตรงนี้ มันล้วงหลังผมมันกล้าล้วงหลังผมได้ยังไง มันกล้าผมมาก เดี๋ยวโลนิดนึงครับ เคเต้3หรือจะเชื่อผมไม่เชื่อเพราะว่าผมไปดูสเกลแล้วมีคนเล่นโปรเจคเตอร์อยู่เพราะฉะนั้น ไม่น่าถือหรือเปล่า เฮ้ยแล้วมันไม่ลงคาม่าฮัลโหล ตัวครับ ตัวครับ <laughs> ไม่เอาเวลาวุ่นไปนั่งรีโลไม่สนใจทั้งนั้นไม่สนใจอะไรเลยขายเคเต้เฮ้ยขายเคเต้ โอ้ย โอ้ยไอ้นี่มันโอ้ยสมองมันไปอยู่ตรงไหนวะนั่นน่ะ ไม่คิดไม่ออกหรือยังไงวะสมองตอนนั้นมันทำอะไรอยู่วะเฮ้ย เรียบร้อยครับเอามาทำไมไรสองเฮ้ย มีเคนเต้อยู่เฮ้ย โอ้ยปวดหัวเว้ยปวดหัวเว้ย ปวดหัวเว้ยโอเคแม่งลงแม่งขับไรทำไมนั่นแหละมันเดี๋ยวมันก็ขายนั่นแหละ ตะเลินเลย คือ choice ของไลท์ครับมันจะเป็น choice ที่เราจะเลือก2ตัวละครคือไลท์กับเคนเต้เนาะอย่างสถานการณ์อย่างเงี้ยผมหยิบเคนเต้ได้เพราะว่าผมต้องการถึกเพิ่มขึ้นเฮ้ยผมพอเนาะ ขอของได้แล้ว ผมก็จะใช้เป็นตัวของโอเคตามนั้นเลย <laughs> พูดไม่ทันด้วยซ้ำ ได้เมดมาใช้ไปไม่ได้มีปัญหาอะไรครับใช้ได้ก็ใช้ครับ นี่ผมแก้แค้นเอาไม่ได้แก้แค้นโอ้ยสมองโอ้ย <laughs> จริงๆเดี๋ยวคุณได้เห็นฉากที่ผมแก้แค้นเนาะฉากที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแก้ปัญหานี้ด้วยการเปลี่ยนตำแหน่งบอร์ดครับแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนครับสมองหลอน เฮ้ยบัมน้องบัมขายเคเต้แล้วเฮ้ย2ตัวนั่นน่ะ ช่างแม่งอะ <laughs> ขนาดช่างแม่งขนาดไหน <laughs> แม่งเอ้ยพอไอ้นี่ไม่ขายเคเต้แล้วแม่งการทำ3ดาวเลยจะเชื่อว่ะในบูบับแล้วครับ บูบับเป็นของใหม่ของคาม่าเนาะ choice เป็นบูบับอันนี้แหละคุณจะได้เห็นว่ามันคือบูบับบวกไกแอนเซเยอร์บวกคีเวนเนาะแล้วไอตัวของตีไกอันนี้ก็จะเป็นของเกวนแต่จริงๆอาจจะเป็นเกวนคีก็ได้อันนี้ผมตอบยากอ๋อ เกือบแพ้ได้ไงวะ <laughs> เกือบแพ้ได้ไงวะ ตกใจ แต่ผมใช้ไปก่อนเนาะจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบูบับคีเวทบวกอันนี้มากกว่าจะ ไซเปอร์โฟกัสมากกว่าเพราะว่ามันได้แค่ด้วยโลด้วย ไอ้นี่มันไม่ฉลาดครับปกติเลย ไม่เป็นไรครับ ความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดครับคุณจำไว้แล้วคุณก็เดี๋ยวพัฒนาครับไม่ใช่ผมครับ ผมไม่โง่ ไป ไม่มีเกวนครับเสียใจมากโลตั้งเยอะตัวเวล8ไม่มีเกวนตัวหนึ่งให้เท่ๆเลย ทำเซเล็กไปนี่แก้แค้นแก้แค้นฉากแก้แค้นครับแก้แค้นให้ดูฉากแก้แค้นครับผมแก้แค้นด้วยการเอามายืนขวาเขามีตีไกลบวกกับตัวพุ่งมาเราเอาเคเต้ยืนขวามันจะตีไง ให้ตีเป็น10วันเลยเราผมแยกทางขวาด้วยไม่ให้มันอันติแล้วมันพุ่งครับปล่อยมันเนี่ยตีคนเนี้ยน่ะ หวังคารักไปคนเดียวเนี่ยไม่มีตัวคนอื่นหรอกเรียบร้อยครับแล้วตัวนี้ตัดมาเหลือตัวเดียวอันติไปปู เรียบร้อยครับการแก้แค้นครับ Redemption Arc การแก้แค้นได้กลับมาแล้ว ไม่ยังหวังเคเต้อยู่ไอ้นี่มันไหวปะวะ แม่งกะเอาคลิปขนาดเลยไง ปวดหัววะ <laughs> ปวดหัวไม่หวังเคเต้ขนาดนั้น โอเคครับผม หยิบของแท้งเนาะ หยิบกี่โมงเฮ้ย เรียบร้อยครับ โลหาเกวนดุนดวนเกวนมาแล้ว ชิวๆแล้วครับเดี๋ยวถอดของใส่เกวนสวยงาม เล่น7ด้วยเจริญพรละ <laughs> ไม่ถือมาเพิ่มอีกติดตีไกลโอ้โหต้องให้ดูหรือเปล่า ตีไกลครับเกวนตีไกลปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไม่โดนครับปั๊บปั๊บปั๊บไม่โดนปั๊บปั๊บปั๊บไม่โดนครับฉลาดมากไอ้หนู คือผมพยายามแก้ปัญหานี้นะผมอยากจะให้แบบเฮ้ยเกวนมึงตีถึงหลังดิขอร้องละแต่ว่าผมก็ยืนแถว3ยืนแถว4ยืนแถว3ยืนแถว4แต่ว่า มันไม่ได้มันตีได้ปะเนี่ย <laughs> จริงๆถ้ามันตีต้องถึงหน้ามันตำแหน่ง2ครับเดี๋ยวไปยืนฝั่งถ้าผมแนะนำอาจจะเป็นยืนตรงนี้ก็ได้ยืนตรงแบบตรงเนี้ย เนี่ยครับตรงเนี้ยก็ได้อ๋อ2ดาวแล้วเก่งจัง อยู่นี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็ฟัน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 ตรงเนี้ยครับก็ทำได้เหมือนกันนะแล้วแต่ choice ครับแต่ว่าผมว่าความ safe สุดเราไม่เล่นตำแหน่งนั้นหรอกเพราะว่าความเสี่ยงสูง ถ้าเราเล่นตำแหน่งนั้นคือเราจะจี้ตัวฝั่งนี้ครับ คือถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าเราจะจี้ตัวฝั่งนี้ให้มันตายไปเลย แต่จริงๆก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นมันก็ห่างพอๆแหละครับ ก็ รอติออกก็ได้ไม่เป็นไรหรอก คือ skill ของตัวของ เกวนมันจะนั่นอยู่แล้วอันนี้ก็ยังจะไม่ฉลาดนะยังใช้ distance ไอ้นี่อยู่ไม่ขายด้วยไม่ทำอะไรเลย พอ2ดาวแล้วการันตีนะ2ดาวปุ๊บคุณจะต้องใส่เกวนเนาะ จริงๆแค่1ดาวบางทียังถอดให้เกวนเลยครับแต่ว่า2ดาวการันตีว่าต้องให้เกวนนะ ไม่ค่อยฉลาดครับปกติไอ้เนี่ยดู damage ครับข้างหลังหายหมดเลย ulti เดียวไปปุ๊บแล้วหายไปเลย เดี๋ยวให้ดูเป็น damage ตอนช่วง run ด้วยว่าแบบว่ายังไงเดี๋ยว เร็วก่อน แม่งก็ยังโหเนาะไม่ยังน่าทำ3ดาวอะไรขนาดนั้นวะไอ้หนูนี่แม่ง <laughs> ไอ้หนูนี่แม่งไหวเปล่าวะ ที่จะทำ3ดาวทุกเกมวะ เปิบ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  โลภมากล่ำตก โลไป สิ้นหวังแล้วครับโลสิ้นหวัง พอแล้ว ที่สุดมันก็รู้ว่าทีมมันต้องทำอะไร โอเคมันยืนแถว3ครับอยากจะให้มันยิงเท่ๆทีซอมบี้เดอร์โอเคครับ คีเวทไหมครับไม่มี ได้ mana มาก็ใช้ mana ไป mana ให้บรอมได้ครับมินหายอยู่แล้ว ถอดของทำไมก็ไม่รู้ถอดไปแล้ว ถอดก็ไม่ใส่เจริญละ
Your last.
เปลี่ยนเป้าหมายตอนแรกเป้าหมายคือแบบเกวนกับไอ้คาม่ากับเทนเต้นี่ถอดอยากได้เป็นเกวน3ดาวแทนเจริญละสมองไหม <laughs> มันสนใจเลยปะวะ Needlework โอเคอยู่นะครับไม่ได้แย่มากเอาใจกีบคินไอเจริญพูดอะไรแม่งก็ไม่ฟัง <laughs> แต่คินไอโอเคครับคินไอเก่งในบอร์ด main อยู่แล้วนะบอร์ด Sorcerer เก่งอยู่แล้วแต่ก็ Needlework ก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไร พอนะจริงๆมีบางคนให้ Needlework ประมาณที่2เนาะลองว่ากินเพื่อน กินเพื่อนมายังเรียบร้อยครับฟูเทนแดนกินดูเซียนครับสวยงาม แต่พองเรื่อง มันชนะปะวะเนี่ย ไม่รู้ครับ อย่าสงสัย ให้ดูตำแหน่ง damage ครับว่าตอนที่ ulti ออกมันเท่าไหร่เนาะ อันนี้เขายืนฝั่งซ้ายขวาครับ น่าจะแพ้ไฟนี้เนาะถ้าจำได้ไม่ผิดน่าแพ้ไฟนี้ ตีออกเมื่อไหร่พี่ เฮ้อ แพ้ไฟนี้ครับ แล้วผมก็ลองว่าได้ไงวะ <laughs> ผมมีเหตุผลอยู่แต่ว่า เฉยๆแล้วกัน ไม่ต้องตอบเยอะ ก็ ไปครับปี TG ครับ แบ่งเอา TG กัน2คน ไป มันจะมี choice แบบกันตายอยู่อะไรกันแต่ว่าเฉยๆครับผมก็คิดว่าก็แค่หา TG มาให้ตัวของ จาวานก็พอก็ได้จาวานมันก็จะได้ ulti แบบการันตี เมื่อกี้ไม่รู้ได้ ulti หรือเปล่าสับจาวานแต่ตัวนี้ผมปรับตำแหน่งมาเนาะ ลงไปยืนตรงกลางแทนเพราะว่าเมื่อกี้มันไปยืน line up คล้ายๆกันกับตัวของ คาม่าเนาะเพราะมันมีโอกาสที่ยิงสวนกันอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยหลบมาแต่จริงๆก็มี choice ที่ดีกว่านี้ครับ ก็มี choice มันดีกว่านี้ครับแต่ว่า ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้จริงๆตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพูดตรงๆคือคิดไม่ออกเหมือนกันว่าตำแหน่งไหนที่ดีกว่านี้โอเคแม่อยากได้เกวน3ดาว ช่วยด้วยครับอยากได้เกวน3ดาว ไม่เอ่ยใครจะบอกให้ขายบอร์ด <laughs> ผมก็อยากจะขายบอร์ดหาเกวน3ดาวเหมือนกันนะเอาจริงแต่แบบ จิตวิญญาณของคุณเป็นนักแข่งอะคุณจะไม่ค่อยอยากทำอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้แพ้อยู่อะ เราไม่ได้แบบอยากขนาดนั้นนะครับมันคือการเสียความชนะเพื่ออะไรอย่างนั้นก็จะรู้สึกแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวเมื่อไหร่ ชนะอยู่ดีเป็นไงโหด ปันเก่ง ชับชับชับ อยากทำ3ดาว <laughs> เหมือนพวกนี้ผมจะได้ของมาผมก็ไม่ใช้ด้วยเพราะผมก็แบบ เอา3ดาวของผม3ดาวของผม ไม่มีมาเพิ่มเลยถ้ามันมาตัวหนึ่งผมแม่งขายบอร์ดแล้วนะไม่มาสักตัวเลยแม่งซิงซิงได้เวทมาครับเวทจะกินกับตัวเวทเก่งมากนะ กินเวทนี้สวยมากแต่ไม่ใส่นะเพราะว่าแบบว่า ขอร้องละขอร้องละขอร้องละชนะทีผมจะเอาเกวน3ดาวเอามาได้ตัวหนึ่งแม่งไม่ใส่บอร์ดโอ้ยจะเลินละจะเลินละ แม่งไม่ขายบอร์ดช่วยด้วย สับครับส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 ับ สับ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 บูม นี่ดู work บูมบูมดิบูมหลังแตกไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เย้เกวนตีไก่แต่มันอ่อนลงเยอะพอสมควรนะสำหรับผมนะ ไม่ได้รู้สึกเวอร์เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันตีทั้งบอร์ดตุ๊บตุ๊บตุ๊บหายหมดเลยแต่ก็หายหมดแต่ก็ไม่ขนาดนั้นแล้วกัน ไว้วันนี้ ขอบคุณครับ